วันนี้เราไม่เก่งนะเมื่อวานไม่เก่ง
เจตสิกทั้งสอง
ใหญ่
รูป28อุตุ โภชนะ สุภละ
เส
ก็เสนาสนะ คือดูนี้ดีกว่า
ขอค่ะ
เป็น
บัญญัติกรรมฐาน
บัญญัติ เจตสิกทั้ง12ใช่ไหม ก็เราใช่ ก็ คืออะไรอาหาวุสันติสีปะนานะ ใช่หมดแหละพี่ปาง อาจารย์บอกก็ต้องใช่อยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ไม่เข้าใจเนาะแต่แรกเวลาเรียน
ค่ะอาจารย์เอาเลยค่ะ
ครับวันนี้วันที่ 22 นะมีนาคมนะเราก็มาเรียนต่อปัฏฐาน ในหัวข้อที่เราจะแสดงสภาวธรรมและอำนาจปัจจัยของปัจจัยธรรมในชาติทั้ง9นะ ที่เรียนมาก็ 7 ชาติแล้วนะมีอะไร
สหชาต
สชาตะชาติอารัมมณชาติ
ชาติ อารัมมณชาติ วัตถุ
อนันตรชาติ
อนันตระ
วัตถุปุเรชาตชาติ
วัตถุปุเร
สา
ปัจฉาชาตชาติ
ปัจฉา
อาหาร
รูปอาหารชาติหรือที่เรียกว่าอาหารชาตินะ
รูปอาหารรูปชีวิต
แล้วก็รูปชีวิตตินทริยชาติ อาหารชาตินี่ถ้าว่าโดยชาติก็เรียกอาหารชาติ แต่เราเรียกรูปอาหารชาติจะติดปากวันนี้เรามาเรียนที่เหลือคือปกตูปนานะปกตูปนิสยชาติ ปกตูปนิสยชาติเนี่ยตามใน หนังสือเนี่ยเขาแบ่งว่ามี2ปัจจัย แต่ปัจจัยที่เขาบอกนะ ว่าปกตูปนิสยชาติเนี่ยมี2ปัจจัย อันนี้อยู่หน้า 425 นะ คือสุทธะปกตูปนิสยชาติ กับมิสกะปกตูปนิสยชาติ อันนี้เดี๋ยวเราไว้คุยทีหลัง แต่เรามาดูก่อนว่า สภาวธรรมและอำนาจปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับปกตูปนิสยชาติ ที่เรารู้โดยทั่วไปนะเขาบอกว่ามี2ปัจจัย แล้วเราก็มักจะพูดว่า ปกตูป นิสยปัจจัย1แล้วก็นานาคณิกกรรมปัจจัย1อันนี้ จำอันนี้ไว้ก่อนเมื่ออธิบายแล้วจะเข้าใจ อันนี้คือลักษณะของปกตูปนิสยชาติมี2ปัจจัย โดยลักษณะของปกตูปนิสยชาติเนี่ย มีลักษณะที่สำคัญก็คือว่าปัจจัยธรรมเนี่ย สำเร็จเรียบร้อยไปแล้วนะ แล้วก็ เป็นการงานที่เป็นพลวะมีกำลังมากนะเป็นที่อาศัย เป็นที่อาศัยแก่ใครเป็นที่อาศัยแก่ปัจจยุบันธรรม ที่เกิดขึ้นหลังๆคือให้เกิดขึ้น หรือ คือทำให้ปัจจยุบันธรรมเกิดขึ้นหลังๆได้ โดยไม่ได้ระบุว่าปัจจยธรรมนั้น จะมีอายุนานเท่าไหร่ ไม่บอกนะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ยังไม่มีอำนาจส่งผลเนี่ยปัจจยธรรมนั้นก็ยังมีอยู่นะยังมีอยู่นะครับ เมื่อปัจจยธรรมแม้กระทั่งเป็นการงานที่สำเร็จไปแล้วเนี่ยเหมือนกับเวลาเราทำงานแล้วเหมือนกับแล้วก็แล้วกันไป ในเรื่องสภาวธรรมไม่ใช่เลยนะ การงานของสภาวธรรมก็คือจิตเจตสิกรูปนะ ที่สำเร็จไปแล้ว หมายถึงว่าในอดีตนะ ที่เป็นพลวะมีกำลังมากต้องเน้นด้วยนะเป็นพลวะ สามารถที่จะส่งผลหรือทำให้เกิดปัจจยุบันธรรมได้ อันนี้คือสภาพของปกตุปานิสยธาตุ ทีนี้ถ้าเราจะดูข้อกำหนดของเขาว่าก็ปัจจัยธรรมประเภทไหนล่ะ ที่ทำให้เกิดปัจจยุบันธรรมนะเกิดยังไง ต้องไปดูในข้อกำหนดนะซึ่ง ข้อกำหนดก็คือดูในอุปนิสยปัจจยนิเทศนะ อันนี้อยู่หน้า 83 ในอุปนิสยปัจจยนิเทศเนี่ย เขาจะพูดมีนิเทศ 12 ข้อ ใน 12 ข้อนี้เมื่อสรุปรวมแล้วเนี่ยจะมีอำนาจปัจจัยนะอยู่ 3 ประเภทคือ 1 เรียกว่าอารมณูปนิสยปัจจัย หมายความว่านิเทศข้อใดก็ตามนะ ข้อหนึ่งที่มีอำนาจทำให้เกิดอารมณูปนิสย ปัจจัยได้ก็อันนี้แหละนะ สรุปไล่เรียงกันไป หรือเป็นอนันตรูปนิสย ปัจจัย ใน 12 ข้อนี้แหละ แต่มีไม่ครบทั้ง 12 ข้อนะอันนี้ ตัวที่เป็นปกตูปนิสยปัจจัยเนี่ยมีทั้ง 12 ข้อเลย เข้าใจไหมครับ มีทั้ง 12 ข้อหมายความว่ามีนิเทศ 12 ข้อเนี่ยเป็นปกตูปนิสยปัจจัยได้ทุกข้อนะส่วนจะเป็นอารมณูปนิสยปัจจัยได้ก็แล้วแต่สภาพที่จะเอื้อให้เกิดได้ หรือไปตรงกับ ไปตรงกับ ปัจจัยที่เป็นที่มีองค์ธรรมนะ ที่มีองค์ธรรมนะเหมือนกันกับอารัมมณูปนิสยปัจจัยก็คือ ชุดเดียวกับอารัมมณาธิปติปัจจัยใช่ไหมเพราะว่าทิกับนูเนี่ยอยู่ในอารัมมณชาตินะก็มีปัจจัยที่เป็นองค์ธรรมเหมือนกันเลยนะลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นส่วนอนันตรูปนิสยปัจจัยเนี่ยอยู่ในอนันตรชาติถูกไหมครับ อนันตรชาติก็จะมีลักษณะ ที่ เรียงร้อยกันไปเช่น กุ ตามด้วยกุอย่างนี้เป็นต้นหมายถึงว่ากุศลธรรมที่เป็นปัจจัยต้องตามด้วยกุศลธรรมที่เป็นปัจจัย กุศลธรรมจะไปตามด้วยอกุศลธรรมติดต่อกันโดยไม่มีระหว่างกันไม่ได้เพราะอันนั้นเป็นช่วงที่เป็นชาวนะถูกไหมครับอย่างนี้เป็นต้น นี้เรามาดูนิเทศ12ข้อนะอันนี้สรุปให้แล้วว่าในนิเทศ12ข้อเอาเปิดดูหน้า83นะ ข้อที่1เขาว่าไง ปุริมาปุริมากุศลธรรมาใช่ไหมก็คือกุศลธรรมที่เกิดก่อนๆนะเป็นปัจจัยช่วยอุปการะแก่ ปุริมาปุริมากุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังกุศลานังธรรมานังอย่างนี้เป็นต้น อุปการะแก่กุศลที่เกิดหลังๆอันนี้ก็คือเราก็ใช้ตัวย่อว่ากุศลธรรมช่วยกุศลธรรมก็คือกุกุที่เรา คุ้นเคยกันนะ แล้วก็จะเรียงร้อยไปตามลำดับเป็นชุดๆอย่างนี้เช่นกุกุ กุอากุกุอับ หมายความว่าสภาพที่เป็นปัจจัยตรงนี้เป็นกุศลธรรม ช่วยอุปการะแก่ ปัจจัยยุบันธรรมที่เป็นกุศลธรรมอกุศลธรรมอัปยากตธรรม ส่วนจำนวนองค์ธรรมนี่ก็มีระบุไว้ในแต่ละข้อแล้ว ในทำนองเดียวกันที่เป็นชุดปัจจัยที่เป็นอกุศลธรรมนะก็ช่วยอกุอกุอกุกุอกุอับอย่างนี้เป็นต้น อับอับอับกุอัปกุเนี่ยทั้ง9ข้อ ในนิเทศ9ข้อนี้ทั้ง9ข้อนี้เนี่ยเป็นสภาพที่ทำให้เกิด มีปกตูปนิสยปัจจัย ด้วยอำนาจปกตูป นิสยปัจจัยเนี่ยทุกข้อเลยนะ แต่ถ้าจะให้เป็นอารัมมณูปนิสยปัจจัยนะ มีได้เฉพาะข้อ นี้
ข้อหนึ่ง
no อันนี้ no
ข้อสาม
อันนี้ no ใช่ไหม อันนี้ no อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี no นะเห็นไหม อันนี้มี no นี่มี no อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เห็นว่า อารัมมณูปะมีได้แค่1 2 3 4 5 6 7 7นิเทศนะเท่านั้นนะครับเห็นไหม แต่ปกตูมีทุกอันรวมถึงข้อที่10ถึงข้อที่12ด้วยนิเทศข้อที่10ข้อ12ข้อที่10ถึงข้อ12นี่เป็น บัญญัตินะ แล้วก็จะเป็นบัญญัติประเภทที่เรียกว่าอะไร อัฏฐบัญญัติด้วยนะเพราะเรามีกำหนดไว้นะ อัฏฐบัญญัติก็คือ บัญญัติที่มีสภาวธรรมนั้นเนี่ยอย่างอุตุโอชาเนี่ยโภชนาหรือบุคโลปิเนี่ย หรือเสนาสนะเนี่ยเป็นต้นพวกนี้มีสภาวธรรมหมดเลยนะ แต่ก็เรียกเป็นบัญญัตินั่นแหละ ก็พูดโดยบัญญัติเพราะว่าถ้าจะมุ่งหมายเอาสภาวธรรมตรงๆเนี่ยบางทีมันไม่ครอบคลุมนะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเวลาท่านแสดงไว้ในสุตตันตะเนี่ยส่วนใหญ่พวกนี้แสดงอยู่ในสุตตันตะภาชนียนัยพูดถึงบุคคลเราเขา พวกนี้นี่มีอำนาจปัจจัยเหมือนกัน ถ้าเป็นพลวะมีกำลังมาก ก็ส่งผล คำว่ากายใจก็คือนามรูปนั่นแหละนะนามรูป อันนี้นามขันธ์สี่หรือกายใจนามขันธ์สี่หรือกายใจแบ่งเป็นสองส่วนเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ย อุปนิสยปัจจัยหรือ ปกตูปนิสยชาติ จะมีปัจจยุบันเป็นนามขันธ์สี่อย่างเดียวนะอย่างเดียว เดี๋ยวจะเห็นในสรุปในความสำคัญ แต่ถ้าเป็นสุตตันตะจะมีรูปกัมมชรูปก็มาเกี่ยวข้องด้วย นะครับ อันนี้คือข้อกำหนด เมื่อรวมข้อกำหนดแล้วเนี่ยทางด้านปัจจัยเนี่ย เราก็จะได้องค์ธรรม องค์ธรรมของเขาก็คือ จิต89ใช่ไหมเจตสิก52รูป28รูป28ที่เป็นเตกาลิกะคือในการทั้งสาม คือในการทั้งสาม แล้วก็อันนี้เป็นบัญญัติที่เป็นกาลวิมุตติเห็นไหมกาลวิมุตติ ที่เป็นพลวะมีกำลังมาก ที่เกิดก่อนๆด้วยนะอันนี้ต้องเกิดก่อน เป็นปัจจัยส่วนปัจจยุบันเนี่ยว่าโดยอภิธรรมวัฏฐะ อภิธรรมมภาชนียนัยหรือทางด้านอภิธรรมเนี่ยก็จะได้แค่จิต89เจตสิก52เท่านั้นนะที่เกิดหลังๆนะครับ นี่คือ ข้อกำหนดนะ เมื่อสรุปเนื้อความ3ประการแล้วนะ ก็จะได้ ปัจจัยที่เป็นจิต89เจตสิก52รูป28ที่เกิดก่อนๆเป็นพลวะมีกำลังมาก และบัญญัติคือบัญญัติมี2อันคือ1อัตถบัญญัติ อัตถบัญญัติถ้าเรียนปฏิจจสมุปบาทมาก่อน ก็คือบัญญัติที่มีเนื้อความนะ เรื่องราวเนื้อความ โดยทั่วไปคำว่าอันถะนี่คือเนื้อความจะเป็นปรมัตถ์ซะส่วนใหญ่นะ เป็นปรมัตถ์นะ แต่อันนี้คือใช้เป็นบัญญัตินะบัญญัติที่ใช้เรียกชื่อของปรมัตถ์ แล้วก็อย่าง ในที่นี้ก็ระบุเลยว่าเป็นอุตุโภชนะปุคละและก็เสนาสนะ เครื่องบริโภคอุปโภคต่างๆนะ เว้นบัญญัติกรรมฐาน บัญญัติกรรมฐานก็คือ อะไร บัญญัติธรรมารมณ์ใช่ไหมบัญญัติกรรมฐานเช่น สสัมภาระของดินอย่างนี้เนาะ พวกปฐวีเตโชอโยนะแต่เป็นกสิณดินกสิณปฐวีที่เราเรียก แต่เวลาเราดูหรือเวลาเรารับเป็นอารมณ์โดยความเป็น กรรมฐานเนี่ยก็คือ เอาบัญญัตินะเป็นอารมณ์นะไม่ใช่เอาความเป็น ปฐวีเข้มแข็งเวลาเราเพ่งอารมณ์ เวลาเราดูปฐวีเวลาเราจ้องนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเว้นบัญญัติเราไม่เอาตัวนั้นนะไม่เอาตัวนั้น เพราะบัญญัติเหล่านั้นก็เพียงแต่ได้อะไร สูงสุดก็คือได้อะไรก็คือได้รูปฌานนะรูปฌาน อำนาจของบัญญัติอารมณ์อันนั้นเนี่ยมีได้ชั่วคราวคือเหมือนกับเป็นอารมณปัจจัยเขาเรียกอารมณปัจจัย ส่วนสัทธบัญญัติ ก็มุ่งหมายเอาภาษาบาลีภาษาไทยภาษาอังกฤษที่ใช้พูด กันรู้เรื่องสื่อกันรู้เรื่อง ไม่เอาเดรัจฉานแล้วก็ชื่อก็ นายดำนายแดง รถฟอร์ดรถเบนซ์ นางดำนางอะไรอย่างนี้เป็นต้นชื่อเหล่านี้นะเป็นบัญญัติไม่มีหรอกตั้งชื่อขึ้นมาเฉยๆ อันนี้คือปัจจัย พอมาดูปัจจยุบันนะ ก็มีแต่จิต89เจตสิก52เท่านั้นนะที่เป็นปัจจยุบันคือนามขันธ์4นะนามขันธ์4ส่วนอันนี้คือทางด้านอภิธรรมเอาแต่สภาวธรรมอย่างเดียวส่วนสุตตันตะเนี่ยจะพูดถึงกรรมชรูปหรือรูปที่เกิดได้ด้วยนะครับอันนี้ ที่เกิดได้ อันนี้เป็นปัจจยุบัน เมื่อพูดถึงปัจจนิกเห็นไหมครับเขาจะเอาแต่ อภิธรรมอย่างเดียวนะ ไม่งั้นตรงนี้ยุ่งเลยนะ หารูปกันไม่ไหวเลยถูกไหม เพราะว่าอะไรเพราะว่า กรรมชรูปเกิดก็ต้องมาไม่รู้ว่ากรรมชรูปประเภทไหน แล้วก็รูปประเภทไหนที่จะเกิดตามมาที่เราไม่พูด ก็เลยเอารูป7หมวดคือจิรูปปะกังพาหาอุสันติตามที่เรารู้อันนี้คือเป็นปัจจนิก ว่าโดยลักษณะ ปกตูปานิสยชาตินะ มีสอง คือ ปกตะก็คือการงานที่ทำสำเร็จเรียบร้อยไปแล้วเป็นอดีตไปแล้วนะ อันที่สองเป็นอุปนิสยะก็คือ ปัจจัยมีลักษณะเป็นที่อาศัยที่มีกำลังมากหรือเป็นพลวะมีกำลังมากนั่นแหละ อันนี้แสดงถึงความเป็น อดีตนะอดีตจบไปแล้วเรียบร้อยด้วยนะอดีตที่ครึ่งๆกลางๆไม่จบไม่เอานะ ไม่เป็นปกตูปา นิสยปัจจัยว่าโดยชาติเป็นปกตูปานิสยชาติว่าโดยการก็คือปัจจัยเนี่ยว่าโดยการเป็นอะไรก็คือนี่ไงครับ ใช่ไหม อดีตปัจจุบันอนาคตและกาลวิมุตติ หมายความว่ายังไง หมายความว่าในอดีตการนะในอดีตการ อันนี้ ที่เป็นกาลวิมุตติเนาะต้องบอกว่ากาลไม่มีกาลวิมุตติ
บัญญัติบัญญัติบัญญัติเป็นการ
เป็น อันนี้
อันนี้เป็น
เป็น เตกาลิกะเนาะ
การนี้
การสามนะ ส่วนบัญญัตินี่เป็นกาลวิมุตติ อันนี้ ว่าโดยการหมายถึงว่าในอดีตภพ ก็เป็นปัจจัยได้ ในปัจจุบันภพก็เป็นปัจจัยได้ในอนาคตภพก็เป็นปัจจัยได้ นะ กาลวิมุตติคือบัญญัตินะ ว่าโดยสติมีอย่างเดียวเพราะว่าปัจจัยดับไปแล้ว ปัจจัยดับไปแล้วนะ ก็เลยทำให้ เกิดขึ้นอย่างเดียว เพราะมันดับไปแล้วเรียบร้อยไปแล้ว ไม่สามารถจะมาช่วยอุปถัมภ์ได้ จบปกตูปานิสยปัจจัยทีนี้เรามาดูว่า ในหนังสือท้ายเล่มหน้า425เนี่ยหรือใน พระไตรปิฎกนะเขาพูดถึงปกตูปนิสยชาติในอีก แบบหนึ่งว่ายังไงก็คือปกตูปนิสยชาติเนี่ยมีสองปัจจัยเขาแบ่งเป็นสุทธะปกตูปนิสย ปัจจัยกับมิสกะปกตูปนิสย สุทธะปกตูปนิสยนี้พูดคุมเลยว่าจิตเจตสิกที่เกิดก่อน รูปและบัญญัติที่มีกำลังมากหมายถึงเป็นพลวะนะ เป็นปัจจัยที่อุปการะแก่จิตเจตสิกที่เกิดทีหลัง บอกเป็นเสร็จเลยถ้าเป็นไปตามสภาวธรรมนี้เรียกว่าสุทธะปกตูปนิสยนะ ส่วนมิสกะมุ่งเอาเฉพาะเจตนากรรมที่มีกำลังมาก เป็นปัจจัยแก่วิบากนามขันธ์อย่างเดียว นะเรียกว่ามิสกะ จริงๆเนี่ยคำว่ามิสกะเนี่ยมันไม่ใช่แปลว่าผสมนะ หมายความว่ามิสกะคือปกตูตัวนี้เนี่ย มีปกตูแล้วมีตัวอื่นมาร่วมด้วยนึกออกไหม ที่บอกมาร่วมด้วยก็คือตัวนี้แหละนานะ เพราะนานะเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นปกตูเขาเป็นอะไร
อุ้ยอะไรอ่ะ
กรรมปัจจัยถูกไหม เขาอยู่ในกรรมปัจจัย
อืม
แต่เอามาร่วมด้วยก็เลยเรียกว่ามิสกะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนในหนังสือเล่มนี้หรือครูบาอาจารย์ที่สอนเราก็จะบอกว่า ปกตูปนิสยชาติเนี่ยมีสองปัจจัยคือตูกับนา นาก็คืออันนี้แหละสองอย่างรวมกันเนี่ย
คือเรียกว่าพูดตรงไหนก็เกี่ยวกับอะไรก็เอาตรงนั้นนะ ยกอะไร
เข้าใจไหมทีนี้เวลาไปทำข้อสอบทำในหนังสือก็จะถาม
อืม
ถ้าไปถามอำนาจปัจจัยทั่วไปเราก็ตอบตูนาแต่ถ้าจะมาถามว่าปกตูปนิสยชาติมีกี่ปัจจัยก็ต้องตอบตามข้างหลัง
ใช่มีสอง
หรือไม่ก็ต้องบอกว่าแท้ที่จริงแล้วมิสกะ ปกตูปนิสยชาติเนี่ยก็คือมีนานะร่วมอยู่ด้วยก็คือยกปกตูขึ้นมีนานะเข้าไปอยู่ด้วยไง เข้าใจไหมล่ะนี่ไงเขาถึงบอกวิบากนามขันธ์ไหม
ใช่
เป็นนานะด้วยเป็นปกตูด้วยอย่างนี้เป็นต้น ความหมายอันเดียวกันแต่พูดคนละมุมพูดคนละสภาวะ
ใช่ใช่ พูดเลย เราพูดกันเป็นอย่าง
จริงๆเนี่ยอันนี้เนี่ยถ้าจะว่าไปเนี่ยทำไมจะต้องมาบอกว่าเป็นปกตูนะเพราะเจตนากรรมมันก็เป็นเจตนากรรมที่อยู่ในกรรมปัจจัยอยู่แล้วถูกไหม
ใช่
นี่กรรมปัจจัยเนี่ยมันมีสองคือสหชาตะใช่ไหมกรรมปัจจัยคือเกิดพร้อมกัน
อืม
หมายถึงว่ามุ่งเอาเจตนาที่เกิดพร้อมกับกรรมที่เกิดตอนนั้นแต่นี้นี่มุ่งหมายเอาว่าเจตนากรรมที่สำเร็จไปแล้ว ส่งผลให้เป็นวิบาก ใช่ไหมล่ะในภพชาติอื่นอย่างนี้นะในภพชาตินี้อะไรอย่างนี้ ก็เลยตั้งชื่อขึ้นมาใหม่ว่าเป็นนานะแต่มันไปเป็นส่วนหนึ่งของปกตูนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือปกตูใหญ่สุดนะ คุมอำนาจปัจจัยทั้งหมดเลย ส่วนนานักนี่เน้นเฉพาะเอาเจตนากรรมที่เป็นปัจจัยอย่างเดียว ถ้าเข้าใจอย่างเงี้ยจะเรียนแล้วสบายใจ
ใช่
ถ้าจะมาเคี่ยวเข็นให้อะไรนักหนาก็
น้องคงว่า
จำอะไรไม่ได้เพราะวุ่นวายบอกโอ้ไม่เป็นอันเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะพยายามคิดให้มันเป็นอันเดียวกัน คิดไม่ได้แต่เราต้องจำเงื่อนไขไว้แค่นั้นเอง มีอะไรสงสัยไหม ไม่มีนะ ง่ายมากเลย ทีนี้จะยกตัวอย่างให้หน่อยหนึ่งนะในเรื่องของ
ได้ก็เห็น
กุศลกรรมในอดีตทำให้กุศลกรรมอันใหม่เกิดขึ้นเนี่ยมันหมายถึงว่ายังไงเนาะ หมายความว่าอย่างสมมติกุศลกรรมเนี่ย
นะ
ฟังให้ดีนะกุศลธรรมนะอันนี้เขาใช้คำว่ากุศลธรรมนะไม่ใช่กุศลกรรมนะ
กุศลธรรม
กุศลธรรมที่เจตสิกที่เป็นกุศลได้ไหม เช่นศรัทธาศีลสมาธิปัญญาอะไรอย่างนี้นะอันนี้เป็นกุศลธรรมเนี่ย ที่เกิดก่อนๆหรือที่เกิดไปเมื่อกี้ หรือที่จะเกิดเป็นปัจจัยทำให้เกิด กุศลธรรม เช่นจิตที่เป็นกุศลบ้างการกระทำที่ อยากจะทำบุญทำทานอยากจะ บวชอยากจะทำความดีบ้างอันนี้เขาเรียกว่ากุนะนี่แล้วกุอกุล่ะอันนี้คือ กุศลธรรมที่ความศรัทธานะศรัทธาที่มีอยู่แล้วหรือเพิ่งเกิดเมื่อวาน หรือเมื่อครู่เนี่ย เป็นปัจจัยทำให้เกิดอกุศล คือมีความยินดีว่า อยากได้ อยากได้กุศลใช่ไหม ความอยากได้นั่นคืออกุศลที่มันเกิดขึ้น หรือบางทีร้อนใจใช่ไหมโอ้เราจะทำทันไหมเนี่ย ตายแล้วเราไม่เคยทำมาก่อนเลยเห็นไหมรู้กุศลแต่ว่าใจเป็นอกุศลเล่าร้อนใช่ไหม นึกถึงกุศลของตัวเองไม่ได้ เกิดอกุศลขึ้นมา ได้ยินคำว่ากุศล แต่ไปประกอบอกุศลอย่างนี้เป็นต้น หรือ
กังวล กังวล
นะอยากได้กุศลเช่นปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมด้วยความเหนื่อยยากด้วยความเหนื่อยยาก
อืม
ใช่ไหมทุกข์ร้อนใจ โอ้มาไม่ได้เลยเดี๋ยวต้องเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวที่บ้าน ดูแลลูกหลานมาเดียวกัน เข้าใจไหมล่ะอย่างเงี้ย เห็นไหม
ห่วงกังวล
ห่วงกังวล ห่วงงานนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นในทางอกุศลก็เหมือนกันเนี่ยอกุศลก็เหนี่ยวนำทำให้เกิดอกุศลต่อเนื่องกันได้ อกุศลเป็นเหตุให้เกิดกุศลได้บางคนรู้ถูกรู้ผิดทิ้งแล้วไม่เอาแล้ว อกุศลที่เกิดในอดีตทำให้เรามองเห็นว่าต่อไปเราไม่ควรทำเราควรจะทำกุศลอย่างนี้เป็นต้น อันนี้มันครอบคลุมหมดเลยนะครอบคลุม ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ว่าเรายกขึ้นมาเองนะ อรรถกถาท่านแสดงไว้ใน ปัญหาวรวิภังค์ ท่านจะมีอนุวาทะพระบาลีเนาะยกว่าอะไรทำอะไรเพราะอะไรทำอะไรเพราะอะไรเป็นต้น พอสังเขป พอเป็นเรื่องราวให้เรารู้ว่าอ๋อกุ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 เป็นยังไง เพราะฉะนั้นถ้าจะไปดูเนื้อหาจริงๆเนี่ยต้องไปดูปัญหาวรวิภังค์ยกชัดเลย ว่าเหตุการณ์อย่างไรทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างไร
อืม มีแต่กุกุกุอะกุกุ
เพราะฉะนั้นเวลาไปสอนอภิธรรมหรือว่าไป แสดงธรรมโดยสภาวะนะ เขาจะยกอนุวาทพระบาลีนะอาจารย์ที่ฉลาดฉลาดจะยกอนุวาทพระบาลีแล้วก็ไปยกพระสูตรขึ้นมาเป็นเรื่องราวแล้วก็ยกเหตุการณ์ปัจจุบันมาประกอบ ทำให้ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจมากขึ้นนะ apply imply เข้าไปอย่างเป็นต้น ซึ่งพระที่ท่านไม่ได้เรียนมาเนี่ยท่านนึกไม่ออกหรอก แต่ก็นึกอย่างนั้นไปเรื่อยๆบางทีก็สอนผิดสอนถูกนะ เป็นเรื่องปกตินะคือจริงๆอะดูในเนี่ยได้ เยอะเลยขยันหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาเราสงสัยอะไรนะเวลาเราไปฟังทำอะไรบางอย่างที่เขาแสดงเราแยกเลยว่าท่านพูดถึงกุศลแล้วทำให้เกิดกุศลยังไง
อืม
ที่ยกตัวอย่างมาตรงไหมมันมีอยู่ในอนุวาทพระบาลีไหม ในปัญหาวรวิภังค์มีทุกปัจจัยเลยครับแต่เราต้องแยกให้ออกว่าท่านพูดถึงปัจจัยอะไร
ได้
ส่วนใหญ่จะพูดถึงปกตู
อ๋อ
ว่าการนู้นทำอย่างนี้เป็นอย่างนี้เพราะอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เหตุผลเหล่านี้เป็นตรรกะ ที่เป็นไปด้วยปกตูเป็นส่วนใหญ่
ถามว่าไม่ประมาณไหนประมาณ
ซึ่งก็บางอย่างก็ไม่ถูกนะ บางอย่างไม่ถูกโดยสภาวธรรมแต่นี้จะบอกสภาวธรรมด้วยตรรกะด้วย จบปกตูปนิสยชาติต่อไปเป็นนานัคณิกกรรมชาติ จะเห็นว่าปัจจัยก็คือ นามรูปบัญญัตินะเป็นปัจจัยทำให้เกิดนามรูปก็ทำให้เกิดนามไม่ใช่นามรูป
อยาก มา
ลบ
ถ่ายรูป